สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม YouTube ช่องเสี่ยเษมรถขุดนะครับ วันนี้วันที่ 6 ตุลาคมนะครับ เรามาอยู่ที่หน้างานของเรานะครับ วันนี้ได้ลงมือทำงานแล้วนะครับ เพราะว่ามีแดดออกนะครับ หลังจากเมื่อวานนะครับ ฝนได้ตกมาเกือบทั้งวันนะครับ แล้วก็มาเมื่อคืนนิดหน่อย ก็มาตอนเช้าวันนี้นะครับ แดดเปรี้ยงปร้างเลย แต่ไม่รู้ว่าตอนบ่ายจะเป็นยังไงนะครับ พาท่านผู้ชมนะครับ มาชมที่หน้างานของเรานะครับ ก่อนที่เราจะทำการขุดนะครับ ก็นะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชมก่อนว่าหน้างานของเราเป็นยังไงบ้างนะครับ จะได้อัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมไปเรื่อยๆนะครับ ก็มาดูนะครับ ก็สูบน้ำเหมือนเดิมนะครับ
ห่วยพอลูก
นี่ครับ ทีมงานหนุ่มหล่อของเราก็กำลังสูบน้ำอยู่ ยิ้มหน่อยครับ ยิ้มหน่อย เซยสนอมสนอมละก็ได้ตัว
ยิ้มไม่ได้เลย มัน
<laughs>
ไม่มีแรงยิ้มเลยนี่
เอ้ยหันมานี่หน่อยดิ <laughs> ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย เซยสนอมสนอมละก็ได้ตัว
หมดแรงยิ้มแล้วอะไรแล้วแต่ส่วนมึงหมอว่ะ
ไม่ยิ้มไม่ออกเลยครับ สูบน้ำทุกวันเลย
มึงหมอ
สงสัยมันหลุดกะโหลก ดูให้ดี นี่ครับ น้ำที่ไหลมาจากทางด้านหมู่บ้านนะครับ มาลงตรงนี้นะครับ เป็นศูนย์รวมอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ก็เลยต้องสูบน้ำทุกวันนะครับ ถ้าฝนตกนะครับ คาดว่านะครับ พายุเข้ามาอีกนะครับ ตามข่าวนะครับ กรมอุตุนะครับ แต่ไม่ทราบว่าจะมากี่วันอีกนะครับ โอ้ ถ้ามาแบบนี้นะครับ ก็ต้องทำวันเว้นวันหรือว่าทำวันหยุด2 วันนะครับ เพราะว่าดินมันแฉะมากเลยนะครับ ท่านผู้ชม ถ้าเราทำก็อาจจะทำได้อยู่ แต่มันดินมันเละนะครับ อาจจะรถทำลำบาก ดินมันเหนียวนะครับ ก็เลยต้องหยุดให้ดินมันแห้งก่อนนะครับ ต้องสูบน้ำทุกวันเลย
บ้าน
นะครับคุณหมอนะครับ
บ้าน
ก็มาแล้วนะครับ เจ้าของพื้นที่นะครับนี่ คุณหมอคำนวณครับ นี่ท่านเป็นคนขยันมากเลยนะครับนี่โอ้ ไม่ทำงานไม่มีวันหยุดเลยครับ ขยันมาก
รอ
ถ้าขุดเสร็จนี่โอ้โห
ให้เสร็จเร็วๆ เสร็จปุ๊บปลูกปั๊บเลย
ปลูกปั๊บเลยครับเพราะว่า คุณหมอนี่ขยันมากนะครับเป็นคนขยัน
เตรียมแล้วเตรียมแล้วเตรียม ต้นไม้เตรียมฟางแล้ว
ครับ ซื้อแล้วบอกตอนนี้
ซื้อแล้วทยอยซื้อ้เรื่อยๆฟางสั่งเอาไว้แล้ว
โอ สุดยอดสุดยอด ครับผม
รอขนมา
ครับเดี๋ยวถ้าฝนไม่ตกก็อาจจะไวครับ
ครับครับ
ครับผม ดูฝนฟ้าก็ทำไปเรื่อยๆแล้วเนาะ
ครับผมก็จะ
ให้มันออกงานมันออก
ปูไปเรื่อย
ได้สวย ว่าถ้าทำเร็วก็ เดี๋ยวงานจะไม่สวย ไม่เป็นไรเราก็ทำไปเรื่อยๆ
ไอ้ก็จะเคย ไอ้ยังได้เคยตัว
แมคโครตุกาย
<laughs> เวียโนหนึ่งดบเวียโนกรมาเคลอะกระซามนะ
ใบบุญไง
หมอนั่นเราโอ้เก็บตรงไหนทำไมเราไม่เคยเห็นทำไมจะมันขึ้นอีกเดี๋ยว
ตุก ยอดไปดักทุกอย่าง
อ๋อนี่ต้นจูมาทำไปเรื่องนอกเลย
นี่ครับหน้างา นคนทำวันนี้นะครับ เมื่อเช้าก็ได้แต่งขอบนิดหน่อย นะครับเพื่อให้เป็นรูปร่างขึ้นมาหน่อยนะครับแต่ยังไม่ได้เก็บงานนะครับ นี่ครับบ่อ เมื่อก่อนนะครับบ่อตรงนี้ก็ เป็นบ่อสองลูกนะครับ เราก็ขยาย หากันนะครับให้เป็น แค่ลูกเดียวลูกใหญ่นะครับก็ <coughs> ติดตามชมผลงานต่อไปนะครับว่าเราจะทำยังไงต่อนะครับ ฝากกด ไลค์กดให้กำลังใจนะครับทางทีมงานเราด้วยนะครับเพื่อที่จะ เป็นข้อมูลให้ท่านผู้ชมนะครับได้เอาไป ชมและก็กำลังท่านใดที่กำลังจะหาข้อมูลก็ได้รับชมไปพร้อมๆกันนะครับ หาข้อมูลในการขุดการที่เราจะทำ ไร่นาสวนผสมหรือว่าโคกหนองนานะครับก็ ติดตามรับชมได้นะครับ เพื่อเก็บข้อมูลไว้ดูนะครับ เพื่อไว้เป็น ว่าจ้างรถขุดรถอะไรก็ดูเป็นแนวทางได้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับ FC ที่ติดตามชม ผลงานของเสี่ยเษมรถขุดนะครับขวัญใจโคกหนองนาโมเดลนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกคนทุกท่านที่ ได้รับชมนะครับและก็ติดตามชมผลงานของเรานะครับก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับสำหรับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ที่ให้กำลังใจมาโดยตลอดนะครับต้องขอขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับผม